สวัสดีครับผมพีคจาก SiamEnzo AutoCar นะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะฮะรถมือ 2 คัดสภาพคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาดูรถ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ปี 2019 ราคาเดิมนะฮะอยู่ที่ 999,000 บาทของเรามีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผมก่อนเข้าช่วงปีใหม่ Pajero ตัวนี้เราลดลงไปเหลือเพียงแค่ 939,000 บาท เฉพาะในช่วงปีใหม่นี้เท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% ผ่อนอยู่เพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองรถของเรานะฮะเรามีการ warranty ให้ลูกค้านะครับผม 2 ปีกับ 20,000 กิโลเมตรนะครับยังไม่พอนะฮะเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าฟรีอีก 1 ปี และที่สำคัญครับรถของเราทุกคันครับผมได้รับการรับประกันคุณภาพจากทีมงาน Inspection ของ One2Car เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ารถคันนี้ครับได้คุณภาพเกรด A อย่างแน่นอน เดี๋ยวพาเพื่อนทุกคนไปดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างแล้วมัน change แล้วมันสวยขนาดไหนฮะตามมาเลยครับผมมาดูกันอย่างแรกก่อนในโซนของด้านหน้าของรถตัวนี้นะครับโลโก้นะครับที่เราจะเห็นได้ชัดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัดด้วย Daylight LED ตัวด้านหน้าตัวนี้นะฮะที่มัน change ขึ้นมาใหม่นั่นคือตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าตรงนี้นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาคันนี้นะครับผมมีกล้องมองหน้าแล้วก็มองหลังนะครับผมส่วนกระจกด้านข้างตัวนี้นะฮะติดมาพร้อมไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยเป็น LED ด้วยนะครับมีตัว blind spot ด้านข้างตัวนี้ให้ด้วยตรงกระจกมีกล้องมอง 360 องศาด้วย ระบบกุญแจของรถคันนี้นะครับจะเป็นระบบของกุญแจ keyless นะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมด 4 ด้านนะครับผมมาดูตัวด้านหลังนะครับผมสามารถเปิดด้านหลังด้วยระบบกุญแจได้เลยทันทีนะฮะกด 2 ครั้งนะครับประตูจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะพื้นที่สัมภาระด้านในตัวนี้นะครับโล่งมากๆนะครับผมแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือมาลูกค้าคือตัวนี้นะฮะมันไม่ได้เป็นแค่พื้นที่ที่ไว้เก็บของอย่างเดียวเท่านั้นครับไอ้ตรงนี้สามารถปรับขึ้นมาเป็นเบาะได้ด้วยเช่นกันนะฮะผมทำให้ลูกค้าดู นี่เห็นไหมฮะมันปรับขึ้นมาเป็นเบาะนั่งนะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานมาแล้วก็พับลงไปแบบนี้ครับวางมันลงไปเหมือนเดิมนะฮะมันก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่เอาไว้เก็บสัมภาระทีนี้มาดูในต่อครับเรากดปิดมันลงมาก่อนนะฮะกด 2 ทีกับกุญแจก็ได้นะฮะมันก็จะปิดลงมาทันที ไฟท้ายนะครับมีการ minor change มาเรียบร้อยแล้ว ตัวเดิมเนี่ยนะไฟท้ายจะยาวถึงนี่เลย แต่ตัวใหม่นี้นะฮะจะทำให้มันดูดีขึ้นนะครับเขาจะตัดมาเหลือแค่ในส่วนตรงนี้เท่านั้นนะฮะและตรงล้อนะครับผมของคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 บันไดข้างมีมาให้มาดูในส่วนของภายในของรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ภายในฟังก์ชันครบมากๆ ภายในรถคันนี้จะเป็นสีดำประตูเนี่ยตรงแผงควบคุมจะเป็นตัวควบคุมประตูกระจกทั้งหมดทั้ง 4 ด้าน มีระบบโซน่านะครับผมระบบ FCM ปรับระยะกลางระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล มีตัวออโต้โฮนะครับเบรกมือในส่วนของตรงนี้นะฮะพวงมาลัยเนี่ยบอกเลยว่าฟังก์ชันมันเยอะมากๆนะฮะตัวพวงมาลัยมี multifunction มี cruise control สั่งการด้วยเสียง ปรับเพลง ปรับเสียงเลือกเพลงต่างๆ ได้หมดมี paddle shift นะให้ส่วนของหน้าจอมีลูกเล่นต่างๆ รูปแบบของหน้าจอนะครับสามารถปรับได้มีระบบหน่วยความเร็วระบบช่วยในการขับตัวแอร์คันนี้ครับมีระบบกรองอากาศนะฮะที่เรียกว่า nanoe คันนี้แอร์นะครับปรับแยกซ้ายขวาระหว่างคนนั่งคนขับด้านหน้าและด้านหลัง ปรับแยกกันทั้งหมดเลย หน้าจอ touch screen ใช้ navigator media โทรศัพท์ต่อบลูทูธทุกอย่างได้หมดเลย ในส่วนของการการันตีจากทีมงาน One2Car Inspection มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าสามารถขอใบ ตัวนี้นะครับกลับไปดูได้นะฮะใครที่เข้ามาก็จะเห็นเป็นแฟ้มตัวนี้วางอยู่หน้ารถตรงนี้ให้เป็นที่เรียบร้อย ตรงเกียร์เนี่ยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ปรับมาด้านหลังปั๊บจะเห็นจอด้านหลังนะครับขึ้นทันทีนะครับแล้วก็กล้อง 360 องศาตรงนี้ให้ด้วยนะครับทุกอย่างระบบเซ็นเซอร์กันชนหน้าหลังทุกอย่างมีให้มาครบเซตแบบเป็นที่เรียบร้อย ตรงเกียร์มี quick shift ให้ลูกค้าด้วยนะฮะในส่วนของ quick shift ตรงนี้นะครับสามารถปรับ quick shift ได้นะครับตรงนี้เนาะตบกลับมาใช้การเกียร์แบบธรรมดาเหมือนเดิม มีช่องเสียบ HDMI 1 จุดนะครับ USB อีก 2 จุด ช่องเสียบบุหรี่อีก 1 จุดนะครับผมขนาด 12 โวลต์นะฮะนี่ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังก็มีระบบต่างๆ ใช่ย่อยเช่นกันครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับผมตรงนี้นะฮะเห็นได้ชัดเจนเลยนั่นคือจุดของตัวหน้าจอที่เป็นจอมาจากโรงงาน Mitsubishi โดยตรง เปิดหน้าจอขึ้นมาจะมีโลโก้ Mitsubishi Motor ตรงนี้ขึ้นเป็นของแท้นะครับ ดูหนังฟังเพลงที่ด้านหลังได้ครับ ด้านหลังตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับ มีชาร์จระบบไฟบ้านให้ด้วยอีก 1 จุด มีช่องเสียบ USB ให้อีก 2 จุดด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังเขาจะอยู่ด้านข้างของเราตรงนี้ แอร์สามารถเปิดได้จากจุดนี้ด้านหลัง control เองได้เลย ปรับความแรงของแอร์ได้นะครับ ด้านหลังก็มีลูกเล่นเยอะเหมือนกัน ตรงเบาะตรงนี้ของเรานะครับ สามารถที่จะพับแบบนี้ได้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับสามารถปรับเป็นเบาะได้นะครับ และในตอนแรก ๆ ที่ผมพาเพื่อนทุกคนดูคือด้านหลังตัวนี้มันจะพับเรียบไปที่เก็บของใช่ไหมฮะระนาบคือมันเนียนมากๆนะฮะเป็นระนาบเดียวกันทำให้เราสามารถปรับเป็นที่นั่งก็ได้ เป็นที่เก็บของอย่างเดียวก็ได้นะฮะมันครบทุกอย่างจริง ๆ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบไฟนะฮะช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ให้อีก 1 จุด เช่นกัน มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดนะครับ2ที่ตรงนี้เลยโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้ไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่าด้านหน้าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไง เป็นเครื่องดีเซล เครื่อง common rail คันนี้ DID นะครับน็อตต่างๆ โอ้โห ยังไม่มีการแกะไม่มีการขัน ไม่มีการใช้งานอะไรเลยครับ บอกเลยว่าคันนี้คือเครื่องใหม่กริบสวยงามมากๆครับ สามารถเดินทางมาดูได้ที่SiamEnzo AutoCar ของเรา ติดกับถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่จัดส่งรถลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นกันครับ ใครที่สนใจติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 094-7455592 นะครับผม และก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับผมทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับผมของSiamEnzo AutoCar ของเราทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และคันหน้าจะเป็นคันไหนบ้างเดี๋ยวผมพามาดูกัน แล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ